เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกาญนะจ๊ะเอ้ยไม่ใช่กาญจนบุรีกันนะครับ โดยจะทดลองใช้ทางหลวงพิเศษเส้นใหม่ ซึ่งเป็นเส้นนี้เพิ่งเปิดใช้เมื่อ สิ้นปีนะครับแล้วก็จะทดลองใช้ไปจนถึงวันที่ 2 มกราคมก่อนนะครับ เป็นทางหลวงหมายเลข M81 เริ่มออกจากหมู่บ้านชลดา นะครับ ตอนเวลาประมาณสัก 8:43 น.เดี๋ยวเราก็แวะเติมน้ำมันเต็มถังกันก่อนนะครับ แล้วเราจะมาได้รู้ว่าการเดินทางใช้น้ำมันไปประมาณสักเท่าไหร่นะครับ ครับตอนนี้เราก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนเลียบคลองบางไผ่แล้วก็ไปกับรถ ใต้สะพานนะครับ เพื่อจะเข้ากาญจนาภิเษกแล้วก็หาทางขึ้น M81 กันนะครับ ไปเลยครับไปตอนนี้เราก็เข้าซอยสวนผักนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปบรรจบกับเส้นเลียบ คลองบางไผ่นะครับมาบรรจบกับเส้น ถนนเลียบคลองบางไผ่นะครับ เรามาถึง จุดกลับรถใต้สะพานแล้วนะครับ ข้างบนจะเป็นกาญจนาภิเษกแล้วก็ข้างบนนู้นก็จะเป็น รถไฟฟ้านะครับพอเรากลับรถตรงนี้เสร็จเราก็จะเข้าสู่กาญจนาภิเษก นะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าไปหาทางขึ้น M81 เราใต้สะพานอยู่นะครับ เราตีเลี้ยวขวาเลยนะครับ แล้วก็จะไปเข้ากาญจนาภิเษกแล้วนะครับ เนี่ยก็จะมีป้ายบอกตลอดเส้นทางนะครับ ว่า ทางขึ้น M81 เพราะยังเป็นเส้นใหม่อยู่ก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์เป็นธรรมดา ทางขึ้นเนี่ยจะอยู่เลยเซ็นทรัลเวสเกตไปนิดเดียวนะครับ ให้ดูช่องจราจรให้ดีนะครับ นี่ครับป้ายจะบอกนครชัยศรีนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ นี่นะฮะ เป็น M81 ถึงแล้วครับทางขึ้น บางใหญ่นะครับเบื้องต้นนี้จำกัดความเร็วนะครับจำกัดความสูงนะครับใช้เฉพาะรถ4 ล้อสูงไม่เกิน2.80 เมตร เราจะขึ้นกันแล้วที่บางใหญ่ นะครับยวดยานที่เข้ามาใช้ยังมีปริมาณไม่มากนะครับมีถนนค่อนข้างสวย สวยมากครับ เราจะใช้ช่องจราจรกลางนะครับในการเดินทางวันนี้โดยความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตามที่ป้ายแจ้งนะครับป้ายให้ใช้80 กิโลเมตรเราก็ใช้80 กิโลเมตร นะครับเราอยู่ที่ทางขึ้นเลยต้นทางเลยนะครับ แล้วก็จะเดินทางไปลงที่ปลายทางเลยเพราะวันนี้เป้าหมายปลายทางก็คืออำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับเราจะดูว่าเราจะใช้เวลากัน เท่าไหร่นะครับ ด่านชั่งน้ำหนัก ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการก่อสร้างอยู่ ไม่เร่งไม่รีบครับวันนี้ ช่องจราจรเริ่มแรกนั้นจะมีด้านละ4ช่องจราจรเลยนะครับ วิวทิวทัศน์ส่วนใหญ่ออกจากบางใหญ่มาก็จะเป็น ไร่นาทุ่งนานะครับแล้วก็ยังดูเป็นธรรมชาติมากนะครับ ดูเหมือนขับรถอยู่ต่างจังหวัด รูปแบบถนนโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการยกระดับต่อหม้อขึ้นมานะครับเพราะว่าโดยเป็นส่วนใหญ่ของพื้นที่ของถนนเส้นนี้ จะเป็นพื้นที่ที่ราบลุ่มทุ่งนานะครับ ก็คงจะตัดปัญหาเรื่องน้ำท่วมเส้นทาง พื้นที่บริการ ที่กำหนดไว้นะครับก็ยังคง อยู่ในการขั้นตอนของการ ก่อสร้างนะครับ ทำมาทีหลังนะครับก็ยังโดนกั้นพื้นที่ไว้นะครับกั้นพื้นที่ไว้ ยังคงเป็นพื้นที่ว่างอยู่นะครับ ที่กั้นแดงๆเนี่ยจะเป็น เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนที่เราออกมานะข้างละ4ช่องจราจรนะครับตอนนี้เหลือข้างละ3ช่องจราจรนะครับ เราเจอ ด่านแรกนะครับด่านนครชัยศรี เราออกจากบางใหญ่มาร่วมๆ10 กว่านาทีก็ ออกแรกเลยด่านแรกเลยด่านนครชัยศรีนะครับ แล้วด่านนี้ครับต่อไปก็จะเป็นด่านที่2แล้วนะครับเป็นด่านสำคัญเลยนะครับ ที่มีป้ายเราจะบอกว่าสามารถจะไปเพชรบุรีและชะอำได้ซึ่งทางเนี้ยต่อไปก็จะเป็นทางเลี่ยง ที่จะลงใต้ได้นะครับเส้นนี้ นะครับ นี่จุดนี้เลยนะครับ ใครที่จะลงใต้ต่อไปนั้นไม่ต้องอ้อมโลกไปพระราม2แล้วนะครับป้ายเพชรบุรีชะอำก็ ประจำการอยู่แล้วนะฮะ ความเร็วก็ยังคงใช้อยู่ที่ประมาณ 80-90 กิโลเมตร นี่ฮะป้ายทางออกที่4ดอนตูม จากดอนตูมมาประมาณสัก5 นาทีนะครับก็จะเจอ ป้ายบอกทางออกที่5นะครับเป็นด่านหรือทางออกกำแพงแสนนะครับเราก็ยังคงต้องตรงต่อไปเพราะเป้าหมายของเราคือด่านสุดท้ายอำเภอเมืองกาญจนบุรี ถนนเส้นนี้ถือว่ามีประโยชน์สำหรับ พี่น้องทางภาคตะวันตกและก็ภาคใต้นะครับจะเป็นช่องทางที่ทำให้ ร่นระยะเวลาในการเดินทางพอสมควรครับ สำหรับสายใต้ก็มีประโยชน์มาก ไม่ต้องอ้อมไปพระราม2เลยที่ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าช่องจราจรนั้น เริ่มที่จะมาเหลือ2ช่องจราจรแล้วนะครับ ด่านที่6นี้สามารถที่จะแยกออกไปแล้วก็จะไป บ้านโป่งลาดลีก็ได้แล้วก็ จะวกไปหากำแพงแสน ก็ยังได้นะครับ ท่าม่วงเหลืออีก31กิโลกาญจนบุรีก็เหลืออีก31กิโลนะครับ มีการกำหนดจุดบริการประชาชนแบบชั่วคราวไว้นะครับจากกลางเต็นท์แล้วก็มีห้องน้ำก็จะมีรถจอดกันใช้บริการห้องน้ำมีตำรวจทางหลวงมีเจ้าหน้าที่บริการอยู่นะครับ ที่บริเวณนี้ ชั่วคราวนะครับเป็นการ กำหนดจุดบริการชั่วคราว แล้วตอนนี้เราก็มาถึงทางออกที่7แล้วนะครับเข้าสู่ เขต จังหวัดกาญจนบุรีเป็นด่านแรกนะฮะก็ ด่านท่ามะกานะครับด่านท่ามะกา จะเหลืออีก2ด่านละนะครับ รวมกับปลายทาง ทางออกปลายทางคือกาญจนบุรีนะฮะ นี่ครับ พระแท่นดงรักท่ามะกาที่นี่เลยนะครับทางนี้เลย สำหรับคนกรุงเทพนะครับที่ค่อนข้างที่จะ ชอบการเดินทางที่ใช้เวลาไม่เยอะนะครับ แล้วก็ มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ เป็นเส้นทางที่เหมาะมากครับใช้เวลาเดินทางค่อนข้างน้อยแล้วก็ อำเภอต่างๆของกาญจนบุรีหรือนครปฐมเองก็มีคาเฟ่ค่อนข้างเยอะมีสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติก็เยอะนะครับก็ลองใช้เส้นทางนี้เดินทางกัน ขับมาเรื่อยๆนะครับจาก9ด่านเราก็ผ่านมาแล้วทั้งหมด7ด่านตอนนี้จะเหลือ2ด่านด่านสุดท้ายกับด่านรองสุดท้ายก็จะเป็นด่านท่าม่วง กับด่าน กาญจนบุรีคือทางออกของถนนเส้นนี้ M81 นะครับก็เป็นปลายทาง นะครับ โดยรวมถือว่าสภาพการ สร้างผิวจราจรค่อนข้างโอเคแล้วก็วิวทิวทัศน์ค่อนข้างที่จะ ดูแล้วสวยงามนะฮะมันเป็น ทุ่งนาเป็นสภาพความเขียวขจีของธรรมชาติซึ่งเราจะดู สภาพธรรมชาติแบบนี้ในกรุงเทพไม่ได้แต่ถ้าเราขับรถมาสักประมาณ 10-15 นาทีเนี่ยถนนเส้นนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนั้นเลยนะครับ พอเราเข้าสู่เขตกาญจนบุรีนี่สิ่งที่เราเห็นอันแรกก็คือวิวทิวทัศน์ภูเขาซึ่งลักษณะเหมือนกับจะมาวางขวางถนนอยู่นะครับ ทำให้เรารู้เลยว่านี่เราเข้าสู่กลิ่นอายหรือบรรยากาศของจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับครับนี่เป็นทางออกรองสุดท้ายครับ ด่านเก็บค่าผ่านทางก็มีป้ายบอกไว้ ครับแล้วเราก็มาถึงกาญจนบุรีโดยระยะเวลาเดินทางประมาณ50นาทีนะครับ96กิโลเมตรซึ่งใช้เวลาค่อนข้าง จำกัด นะครับภายใต้ความเร็วที่ค่อนข้างที่จะไม่เร็วมากนัก 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ตลอดเส้นทางที่เดินทางมานั้นต้องบอกว่าสภาพ การจราจรหรือพื้นผิวการจราจรค่อนข้างพร้อมมากนะครับ ใครที่มีโอกาสลองแวะมาใช้บริการเส้นทางหลวงพิเศษนะครับทางหลวงพิเศษหมายเลข M81 ดูนะครับแล้วก็คุณจะพบเสน่ห์ของเส้นทางนี้ว่า อากาศดีวิวทิวทัศน์สวยรถไม่เยอะนะครับแล้วก็มุ่งหน้าสู่สถานที่ท่องเที่ยวได้หลากหลายเหลือเกินนะครับ เดี๋ยววันนี้ปลายทาง ของลุงกับป้าพี่ก็จะไป บารมีคาเฟ่กาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวสำหรับการทดลองเส้นทางก็แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ จะไปเจอกันอีกครั้งที่บารมีคาเฟ่ ครับผมสวัสดีครับ